สาธุสาธุสาธุ
ครับก็นี่ก็จะเป็นบรรยากาศนะครับผมก็ตอนนี้เดี๋ยวจะถวายบาตรนะขึ้นไปบนองค์พระนะครับผมตอนนี้นะครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวหัวใจ หัวใจของพุทธรูปที่กำลังปิดทองอยู่นี้เดี๋ยวได้เวลาเราก็จะทำพิธีบรรจุเหมือนกันทีละขั้นตอน
คนก็จะเริ่มเรียงกันหมดเลยนะ ตอนนี้
ทีละวาระ
เอ่ออยู่ที่นั่นนะครับผม
เพชรเอาไปใส่กระป๋องปูนที่กำลังขึ้นนั่นแหละ
นะฮะบาตรนะครับผมทั้งบาตรทั้งจีวรนะฮะจะขึ้นที่องค์พระนะครับผม
เออให้เข้ากับเนื้อปูน แล้วก็จะหย่อนลง ในองค์พระเหมือนกัน จะให้ท่านขึ้นไปใส่เองก็ขึ้นไม่ไหวนะบันไดสูงนะเอาใส่กระป๋องปูนขึ้นไป นะบอกว่าขอใส่เพชรหน่อย เดี๋ยวเขาจะหยิบให้ ตอนนี้กำลังทำพิธีบรรจุนะครับอัฐบริขาร เออ ตั้งจิตอธิษฐานใจด้วยนะ ก็มีสบงสบายไตรจีวรบาทตลับปัด นะครับกำลังทำพิธีบรรจุอยู่นะครับ เจ้าหน้าที่ปูนขอขอแถวเดียวก่อนแถวเดียวก่อน ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ นะ โชเฟอร์ขับรถปูนมาลงหมดแล้วยังอ่ะลูกสุดท้ายพอดี
ตอนนี้ก็มาถึงนี่แล้ว
เดี๋ยวมาทานอาหารนะ ปูน เออ ปูนใหม่ๆจะใช้ของใหม่ทุกวัน ใช้ของใหม่ทุกวัน จะไม่มีค้างวันค้างคืนเพราะเป็นปูนใหม่ นะตอนนี้มาแล้วด้วย พี่น้องที่ช่วยกันสร้างนี่แหละเราจะสั่งปูนทุกวัน วันนี้ก็ได้จำนวนมากที่ท่านได้ร่วมซื้อปูนกันนะครับขออนุโมทนาบุญนะครับ
ใส่พระใส่พระพระได้ใช่ไหมใส่พระ
ได้นี่นี่พระมีถ้าเราไม่ใช้อะไรเอาไว้ที่เนี่ย ต่อไปคุณจะมากราบไหว้พี่ เนี่ยนะเป็นสิ่งที่ดี ถ้าเรามีของศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราเอาใส่ไปเลย เนี่ยเป็นการที่ดี
เดี๋ยววันนี้ ขอแจ้งข่าวให้ทราบ เกี่ยวกับเรื่องการเทปูน ข่าวดีนะไม่ใช่ข่าวไม่ดี ซึ่งทางกองช่างบอกว่า ให้ใช้แถวเดียวพอ เพราะปูนได้ตามสเปค แล้วต้องมีพิธีการในตัว
ครับก็เดี๋ยวผมก็จะถวายองค์พระองค์นี้นะครับผม
ขอแถวเดียวนะครับ ขอแถวเดียวช่วยกัน